มากินหมึกกระตอย อันนี้คือหมึกกระตอย
หมึกกระตอยโอ้ย
เราชอบมากเลยหมึกกระตอยเนี่ย
สวัสดีครับครับ
เอาถ้วยใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ เราชอบมากเลยนะ
ราดเลย
ราดเลยค่ะ
ราดเลยราดเลย
ราดเลยหมึกกระตอย
อุ้ยหมึกกระตอย มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
อันนี้เด็ดมากจริงๆอร่อย
นี่นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูเลยโอ้นี่ หมึกกระตอยนะครับ เดี๋ยวดูตอนราด โอ้ย อือหือ อุ้ยน้ำลายแตก
น้ำลายแตก
ไหมคะ
ใส่ถุงค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาลองชิมดูหมึกกระตอย
มากินหมึกกระตอยกันค่ะทุกคน มีใครเคยกินไหม ถ้าใครเคยกินบวกหนึ่งมาจ้า
นี่เห็นไหมเขามี
โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะไอหมึกกระตอยแสบๆจ้าทุกคน
ไข่ปลาหมึกด้วยนะ
อันนี้ดาวชอบมากเลยนะ
มา มาลองกินหน้าร้านเลย
ใช่ เราเคยกินครั้งหนึ่งแล้วติดใจมาก แซ่บกว่าหมึกกระตอยกระซีปากนี่ละจ้า
<laughs> เออนี่นี่นี่ เดี๋ยวมาลองชิมตรงนี้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้ย
ทุกคน อุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแสบๆเลย
อืม
อันนี้คือหมึกกระตอย
เดี๋ยวมาลองซิมเบิง
ทำไมถึงเรียกหมึกกระตอยคะ เอาไปทำยังไง
อ่ามันเป็นหมึกกระตอยมันเป็นหมึกตัวเล็กอะค่ะทานได้ทั้งตัว
อ๋อมันเป็นหมึกตัวเล็กแล้วที่ทานได้ทั้งตัว
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นหมึกตัวเล็กที่ทานได้ทั้งตัวเอาแล้วครับตัวจริงๆ โอ้ยดิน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 
หมูกงเอ้ยจริง
ดิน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  เป็นยังไง
อืมเด็ดมาก
มันจะหอมหอมนะ
อืมอารมณ์เรากินปลาหมึกปลาหมึกเออหมึกแดดเดียวจริงค่ะอารมณ์เหมือนอ่ะอืมมันหอม
มันจะหอมหอม
แซ่บมาก
นี่นี่นี่ เดี๋ยวซูมให้ดู
อืมเด็ดมากมีใครเคยกินไหมคะ
มันจะหอมหอม
อืม
หอมหอมแล้วกินได้ทั้งตัวเลย
รสชาติแบบหมึกแดดเดียว
เออ
เนี่ย เห็นไหม
นี่นี่หุยนี่ไงเดี๋ยวพี่เขาจะลง อันนี้คือไข่หมึกเหรอครับโหไข่หมึกไข่หมึก
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> หมึกกระตอยเดี๋ยวเรามาลองชิมดู
เฮ้ยจริงๆทุกคนเด็ดมาก
เออ
เพราะว่าจะเธอเด็กเมียใหม่
<laughs> ทรงผมไหม
อืม
ไปสื่อมากเมื่อกี้ เดี๋ยวมาลองชิมดู อืม
เด็ดเนาะ
มันจะเคี้ยวแบบนี้หน่อย
อืมมันจะหนึบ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 
ยากๆหน่อยหนึบๆอร่อย
มาถึงงานช้างเราก็ได้กินหมึกกระตอยนะคะทุกคนอยู่ที่งานช้างนะคะ
นี่ เออ
ร้านอะไรคะนี่ ร้านนิยมไข่ปลาหมึกแซ่บ
นิยมนิยม
ใช่นี่
มากนะคะ
ค่ะนี่เห็นบอมีไข่ปลาหมึกพร้อมแซ่บ
<laughs>
คนกระแซ่บหมึกกระแซ่บ
เอ้ย